สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาดูวิธีการพับกระทงใบเตยแบบง่ายๆ พร้อมบอกเคล็ดลับวิธีการพับกระทงใบเตยที่มีหลายขนาด บอกละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ในวันนี้เราก็จะมาทำกระทงใบเตยอยู่ที่ 3 ขนาดนะคะ ก็จะมีขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมในส่วนของใบเตยนะคะ ก็ตัดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมเป็นแม็กกรรไกรค่ะ ในส่วนของขนาดใบเตยนะคะ ก็จะมีขนาดที่ไม่เท่ากันนะ ดังนั้นเราควรที่จะเลือกใบเตยที่มีขนาดที่ใกล้เคียงกันที่สุดเพื่อนำมาเป็นพิมพ์ค่ะ เราก็จะนำใบเตยนะคะ มาวัดวางทับแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตัดให้ได้ 5 ช่องค่ะ ย้ำนะคะ ในขั้นตอนการวัดขนาดใบเตย จะต้องใช้ใบเตยที่มีขนาดที่เท่ากันค่ะ และที่สำคัญเวลาตัดจะต้องตัดให้มีขนาดที่เท่ากันนะคะ เพราะตอนที่เราขึ้นรูปจะขึ้นได้ง่ายค่ะ พอเราตัดใบเตยครบ 5 ช่องแล้วนะคะ เราก็จะตัดใบเตยส่วนเกินออกค่ะ โอเคนะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตัดใบเตยของเราได้ 5 ช่องแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นรูปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขึ้นรูปกระทงกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็จะมืดหน่อยนะ มองเห็นไหม เดี๋ยวเราจะปรับแสงขึ้นให้ค่ะ เราก็ได้ปรับแสงขึ้นแล้วนะคะ ก็จะมองเห็นชัดเจนหน่อยนะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้ดูตามได้เลยค่ะ เราจะใช้ใบตองนะคะ ทับสลับกันแบบนี้นะ ก็คือข้างซ้ายจะอยู่ด้านบน ส่วนข้างขวาจะอยู่ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะประมาณนี้เลยค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำแม็กมาเย็บค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะหักหัวมุมของใบเตยนะคะ เพื่อทำเป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ โอเคนะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีก1ชิ้นค่ะ ก็ให้เราทำเหมือนเดิมนะคะ หยิบใบเตยที่มีขนาดเท่ากันมาทับระวางไว้แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นแบบ จากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดค่ะ เราจะตัดให้ได้ 5 ช่อง ในขั้นตอนการตัดใบเตยจะต้องตัดให้ได้ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ เวลาขึ้นรูปจะได้ขึ้นง่ายค่ะ พอเราตัดใบเตยได้ครบ 5 ช่องแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มห่อกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้ดูตามได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำแม็กมาเย็บไว้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะหักหัวมุมของใบเตยนะ เพื่อจัดทรงให้ได้ทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อย ส่วนด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ในการพับกระทงใบเตยนะคะ ถ้าอยากจะทำง่าย แนะนำให้ใช้ใบเตยที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ค่ะ ก็จะทำง่ายหน่อยนะ ในส่วนของเราก็จะไม่มีค่ะ เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง ใบเตยของเราก็จะมีขนาดเล็กก็จะทำยากค่ะ ถ้าเป็นมือใหม่ก็จะทำยากหน่อยนะคะ แต่ถ้าได้ทำบ่อยแล้วก็จะทำง่ายไม่ยากค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำกระทงด้วยใบเตย สูตรนี้ทำง่ายนะคะ อยากให้ไปลองทำกันดูค่ะ ในวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ